ต้นแก่แบบนี้ก็ขยายพันธุ์ได้นะ ผักหวานนี่เห็นไหมต้นแก่สีน้ำตาลเลย ก็เอาขยายพันธุ์ได้แล้วดีด้วย ผมก็เลยมาลองดูนะครับ อันนี้เนี่ยปักลงดินเลย ก็งอกดีสวยงามมากเลยเนี่ย แตกยาวมากเลย เมื่อก่อนก็หลงทิ้งไปซะตั้งเยอะเลยครับ นี่นะ อันนี้เขียวสวยมาก ดูแล้วเนี่ยจะสวยกว่าแบบที่ต้นเขียวๆด้วย นี่ก็เป็นต้นเขียวๆที่ลำต้นเขียวนี่ก็ปักพร้อมกัน นี่นะ ดูแล้วเนี่ยแตกออกมาแล้วไม่สวยเหมือนกับต้นที่แก่ๆเป็นสีน้ำตาล ผมก็ปักยาวๆเลยนะครับ สี่สิบเซน ห้าสิบเซนไปเลย ผักหวานก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะ แล้วก็ทนแล้งแล้วปลูกครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้นานมากสำหรับใครที่อยากปลูกผักแล้วก็ไม่อยากปลูกบ่อยๆ ก็เลือกผักหวานเป็นตัวเลือกได้นะครับ และผักหวานเนี่ยก็ยังปลูกเป็นรั้วบ้านได้อีก สวยงามด้วย เป็นรั้วกินได้ไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจอต้นแก่ๆอย่างนี้อย่าทิ้งนะครับ เอามาขยายพันธุ์ได้เลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ